สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆของ เอฟ ซี ต้นหลิวสตอรี่นะคะ นี่ก็คือต้นหลิวทำงานเสร็จแล้วจ้า ดูบรรยากาศดีๆแบบนี้นะคะ ก็คือต้นหลิวก็ออกมาเดินออกกำลังกายนะคะ บรรยากาศแบบน่าเดินมากนะคะ อากาศไม่ร้อนนั่นเองค่ะ ไปค่ะ ไปเดินออกกำลังกายกับต้นหลิวสตอรี่นะคะ อยู่ใกล้ๆบ้านนะคะ หลังซอยนี่เองนะคะ ไปเลยค่ะ โอ๊ยโอ๊ย ออกกำลังกายยามเช้าๆค่ะ คือ คือต้นไม้ต้นหญ้านี่คือแบบ ยิ้มมากๆเลยนะคะพี่เนาะ แบบสดชื่นนะคะ ได้แบบน้ำฝนอะไรเงี้ย เดินสูดอากาศค่ะ อากาศแบบคือดีมากเลยตอนเช้าๆยังแดดไม่ออกนะคะ เหมือนมีน้ำค้างเต็มเลยค่ะ คือกำลังดีมากเลยค่ะย่ำ น้ำค้างไปด้วย ไปค่ะ เดินไปเรื่อยๆค่ะ ออกกำลังกายนะคะ วันนี้ต้นหลิวงานไม่ค่อยเยอะนะคะ ก็เลยเสร็จไวนะคะ อุ๊ยดอกอันนี้สวย เขาเรียกดอกรัก ดอกรักสีม่วงสวย นี่ดอกรักสีม่วงสวยค่ะพี่ เห็นไหมคะ ดอกรักสีม่วงสวย โอ้มีนกด้วย เต็มเลยธรรมชาติเต็มเลยค่ะ อยู่หลังซอยนะคะ ที่ต้นหลิวออกมาเดินออกกำลังกาย โอ้ยนี่ดอกอะไรคะเนี่ย ใครรู้จักบ้าง ลูกอะไรคะเนี่ย มะแว้งเครือ โอ้สวย มีหนามด้วย ลูกแดงแดง รสชาติมันออกสีขมๆนะคะพี่ดู ธรรมชาติดีดี เป็นสมุนไพรด้วยนะคะ มะแว้งเครือ กินยาเป็นยาแก้ไอได้ด้วยค่ะ คือเดินอยู่ข้างรางรถไฟนะคะพี่เนาะ เหมือนรถไฟจะมาแล้วด้วย รถไฟมาแล้ว โอ้ยดอกไม้สวย รถไฟมา รถไฟด้วย ดูต้นไม้ใบหญ้าแบบสดชื่นมากเลย เพราะเขาได้น้ำฝนที่โอ้โหออกดอกเบ่งบานเลยนะคะพี่ๆ ก็ประมาณนี้นะคะพี่จ๋าขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามและรับชมนะคะ เป็นกำลังใจให้ต้นหลิวสตอรี่นะคะก็ฝากกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะ ก็ฝากดูคลิปสั้นคลิปยาวให้ต้นหลิวด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณมากๆค่ะได้เป็นกำลังใจให้ต้นหลิวสตอรี่ทำคลิปต่อๆไปนะคะพี่จ๋าขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ